วันนี้เรามาพูดเรื่อง ไอเทมบิวตี้สกินแคร์นะครับที่จะไปรอดในช่วง COVID-19 แล้วก็ช่วงตอนนี้ที่เริ่มปลดล็อกบ้างแล้วนะครับก็ยังสามารถดูเทรนด์แบบนี้ได้อยู่ดีนะครับซึ่งวันนี้มีทั้งหมด 5 เทรนด์นะครับที่ผมว่าในช่วงเวลานี้ นะครับและในอนาคต ก็ยังสามารถทำแล้วปังได้อยู่เรามาดูกันว่าอะไรบ้างอันนี้คือเราไม่พูดถึงเรื่องของสบู่แล้วก็เจลแอลกอฮอล์นะหรือว่าพวกสเปรย์แอลกอฮอล์อันนี้เราไม่ได้พูดถึงเลยเดี๋ยวพูดอย่างเช่น ตัวที่1นะครับคือครีมเปลี่ยนสีผมแบบทำเองเหตุผลนะครับอันนี้คือจาก ข้อสรุปงานวิจัยที่เราอ่านมาเนี่ยก็คือบอกว่า ครีมเปลี่ยนสีผมแบบทำเองเนี่ยเนื่องจากช่วงที่ปิดชั่วคราวของร้านทำผมของร้านเสริมสวยทำให้หลายคนเนี่ยต้องปรับเปลี่ยนสีผมด้วยตัวเองและถึงแม้จะคลายล็อกดาวน์ไปแล้วบ้างนะครับแต่เนื่องจากการรอคิวหรือจากการที่ไม่สามารถนั่งรอในร้านได้ความสะดวกสบายหรือความกลัวอย่างล่าสุดมีข่าวเกี่ยวกับร้านทำผมก็ตามแต่เนี่ยยังส่งผลให้บางคนเนี่ยทำเรื่องสีผมด้วยตัวเองอยู่อันนี้คือตัวที่1ตัวที่2นะครับเป็น เซรั่มหรือครีมกระชับผิวลดเลือนริ้วรอยลดจุดด่างดำเพราะว่าคนไม่สามารถเข้าคลินิกศัลยกรรมความงามได้ในช่วงนี้สาวๆหลายคนเนี่ยจึงหันมาดูแลตัวเองด้วยเซรั่มหรือครีมสูตรเข้มข้นเพื่อผิวกระชับแล้วก็ลดรอยแล้วก็ลดจุดด่างดำไอ้นี่ตัวที่2นะครับตัวที่3คือสบู่อาบน้ำสูตร anti bacteria คือไม่ใช่สบู่ทั่วไปมันต้องมีเรื่องของการฆ่าเชื้อมีอะไรพวกนี้มากขึ้นนะครับหรือแม้แต่ตัวหัวเชื้อที่เอามาผสมหรืออะไรก็ตามแต่คือง่ายๆเขาลูกค้ามองว่าการอาบน้ำเนี่ยอยากจะชำระสิ่งที่เขากลัวหรือว่ามีโอกาสที่เป็นแบคทีเรียหรืออะไรแบบนี้ฮะก็เนื่องจากผู้บริโภคครับหันมาใส่ใจด้านสกินแคร์มากขึ้นและในส่วนการชำระล้างเนี่ยคนก็สนใจสรรพคุณสินค้าที่มากกว่าด้านราคาละนะครับเพราะต้องมั่นใจได้ว่าสามารถฆ่าเชื้อโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพนี่คือผ่านไป3ตัวแล้วนะตัวที่4ก็คือดินสอเขียนคิ้วหรืออายแชโดว์นะครับเพราะว่าตอนนี้มันเหลือแค่ ครึ่งบนอย่างเงี้ยคือตอนนี้เขาเรียกว่า โอกาสพิสูจน์ความสวยเนี่ยหายไปครึ่งหนึ่งคือคุณเหลือพื้นที่แค่นิดเดียวเพื่อจะพิสูจน์ว่าแบบโอเค คุณสวยแค่ไหนอะไรยังไงนะก็อันนี้ก็คือมีเรื่องของดินสอเขียนคิ้วหรืออายแชโดว์ว่าใช้ยังไงบ้างเพราะว่าถึงแม้จะปิดแมสไว้เนี่ยผมว่าผู้หญิงสาวๆก็ยังไม่หยุดสวยครับโดยเฉพาะคนที่แบบโผล่พ้นมาแค่เหนือตรงคิ้วหรือเปลือกตาอย่างเงี้ยก็ยังเป็นจุดที่ผู้หญิงยังสนใจใส่ใจอยากทำให้ดูดีอยู่ดีนะครับเพื่อให้หนุ่มๆมองอะไรเงี้ยนี่คือข้อที่4เนาะข้อที่5คือพวก cleansing โฟมล้างหน้านะครับเทรนเกี่ยวกับการทำความสะอาดเนี่ยยังคงขายดีเนาะในช่วง COVID-19 ไม่เพียงแต่ทำความสะอาดมือหรือร่างกายนะครับแต่ว่าผิวหน้าก็เป็นที่สำคัญเหมือนกันถ้าเป็นผู้หญิงก็จะมีการใช้ cleansing ทำความสะอาดเบื้องต้นก่อนแล้วก็ค่อยไปใช้โฟมล้างหน้าอีกครั้งส่วนผู้ชายเนี่ยอาจจะ ที่ไม่เคยใช้โฟมล้างหน้าอาจจะมาใช้มากขึ้นส่วนคนที่ใช้แล้วอาจจะมีการทำ cleansing มากขึ้นก็ได้เป็นหนึ่งใน must have item อีกอย่างหนึ่งอันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับคอนเทนต์จาก แบรนด์บุฟเฟ่นะครับแล้วก็ บิวเทรียมด้วยนะครับยังไงก็ติดตามกันคอนเทนต์ต่อไปครับขอบคุณครับ